ส่งงานเช้านี้นะครับผม สามใบ อันนี้ขอบคุณลูกค้าจากสงขลานะครับมาจากใต้เลยนะครับจัดทรงซิ่งไปหนึ่งใบแล้วก็ ทรงนิยมนะครับหนึ่งใบ มาพร้อมกันเลย สั่งทีเดียวสี่ใบนะครับอันนี้รอบก่อนมาใส่ไปแล้วสองใบนะครับ นี่มาใส่อีกสองใบทีมงานเดียวกันนะครับ แล้วก็มีงาน อ่าลองมือหนึ่งนะครับหนึ่งใบ ลองมือหนึ่งนะครับหนึ่งใบเป็นงาน โครงสร้างเดิมหุ้มใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ จัดทรงซิ่งๆเลย ซิ่งไม่แพ้กันครับ อันนี้เป็นหัวซิ่งท้ายซิ่ง เห็นไหมครับท้ายทรงเว้า งานตึงๆงานเนียนๆนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับผม ร้านสิริรุ่งเจริญการช่างนะครับ นี่ครับ สิริรุ่งเจริญการช่างช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับผม สนใจตู้ซิ่งคอกซิ่ง สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นตู้มือสอง มือหนึ่ง หาแบบไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกค้ามาไกลนี่ขอบคุณมากครับ ลูกค้ามาจากสงขลา ขอบคุณมากครับผม